ตอนนี้บ่ายสองครึ่งยังอยู่โรงเรียนไปกันต่อ
เราจะไปไหนครับ
โรงแรมคุณช่างไง
โอ้โห วันนี้นะครับ Music Hahaha กับมินโซนะแฟมิลี่ก็จะพาเราไปทัวร์นะพูลวิลล่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ
มีแต่คลิปเกมครับสองคลิป นี่กระเป๋าเราเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่พูลวิลล่าพัทยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปรับพี่แอมก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปรีวิวที่พักให้เพื่อนๆดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรา
ไปกับเพื่อนค่ะ
warp กันไปเลย โอเค บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบา ยไปกัน
นี่เราถึงที่พักแล้วนะฮะ เข้ามานะฮะ เป็นที่จอดรถนะครับ อ่ะพี่มิวสิก รีวิวหน่อยเร็ว
ช่อง ห้าวิโลคุณโอวีนะคะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน เปิดประตูเลยครับ
ค่ะ
ไปตรงนู้นเลย
ไหนอะ
นี่เลย
ไปดูหลังก่อนไหม
โอ้มีอะไรกลมๆอยู่ตรงนู้นด้วย อ่าเปิดเข้าไปเลยค่ะ มิวสิกเปิดเข้าไป มิวสิกไปเปิดให้น้อง ว้าม ว้ามแน่นๆว้าว หลังใหญ่มาก เราจะไปดูโซนนะ นี่เป็น โอ้อะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นโซนห้องครัว มีตู้เย็นนะ มี ครัว แล้วก็มีโซน ร้องเพลงคาราโอเกะ มีโต๊ะเด็กๆด้วย แล้วก็ว้าวโซฟาชุดใหญ่เลย แล้วก็ โซนนั่งสบายๆ ไหนดูสิ
มีชิงช้าด้วยมีเป็ดด้วย
ว้าวโซนมีสไลเดอร์สระว่ายน้ำนะครับ นู่นแล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยนะ
มีเป็ด
โอ้มีสไลเดอร์หมาเด็กๆด้วย <laughs> โอ้จริง โอ้มีน้ำพุด้วยนะ เป็ด
เป็นไปแล้ว
นี่อุ้ยสระว่ายน้ำใหญ่มาก กว้างมากแล้วก็มี นี่เลยบาร์บีคิวมีล้างซิงค์ล้างจานข้างหน้าอย่างนี้ ใหญ่มากนะครับ
โอ้ยหนูร้อน
น่าเล่นมากน้ำ นี่เลย กว้างมาก เด็กๆวิ่งกันทั่วบ้านเลยนะฮะทั่วสระว่ายน้ำเลยนะฮะ นี่ฮะ เอ๋มาดูห้องฝั่งนี้กัน ว้าวฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบโต๊ะพูลนะฮะ
เล่นแล้วว่ะ
โต๊ะพูลนะแล้วก็มีคาราโอเกะโอ้โหจอใหญ่อีกหนึ่งโซนนะ นี่เป็นคาราโอเกะอีกหนึ่งโซนนะฮะ
มีตู้เย็นด้วย
โอ้ตู้เย็นจิ๋ว
เปิดได้
ว้าว
อ่ะตู้เย็นอะไร ไม่มาเชียร์
ไปฉี่ก่อนไปฉี่กับพี่แอมกันเลยเข้าห้องน้ำกันเลย เขาเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลยแล้วก็มีโซนนั่งด้านนอกแบบนี้นะ
รถกระบะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนฝั่งนี้หน่อย ชวบ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนไซส์ อ่าหนึ่งครอบครัวเล็กๆนะ อ่า เดี๋ยวเรานอนฝั่งนู้น ตรงนี้ก็เปิดแบบเป็นวิวสระได้เลย
ไม่สนุกกันครับไม่อยากไปเล่นสนุกกับนอน
เดี๋ยวป๊าไปไปดูห้องนอนฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งครับ โต๊ะนั่งเยอะมากๆเลยนะฮะ เนี่ยโต๊ะนั่งแบบชิลๆ แล้วก็เดี๋ยวน้องมินโซไปรีวิวห้องฝั่งนู้นหน่อย ตรงนี้มีห้องน้ำข้างนอกด้วยนะนี่สไลเดอร์นะฮะ
มีข้างในมีด้วย
เขาค่อนข้างที่จะมีให้ครบหมดทุกอย่างเด็กๆน่าจะชอบ ใช่นี่
สไลเดอร์แต่ว่าต้อง
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ
ห่วงยางไม่ได้เพราะว่าอย่ามา
ใช่ นี่เป็นห้องน้ำด้านนอก มินโซเดินไปมินโซเดินไป
ไปจะพาไปดู
อ่ะมินโซพาเพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
อร่อยมาก
ดูตรงนี้ห้องอะไร อ๋อตรงนี้ก็ห้องนอน ตรงนี้ก็อีกหนึ่งห้อง
มีน้ำสองอันเฮ้ยมีแกะด้วย
ว้าวเอาไปดูอีกห้องเลยไปดูอีกห้องเลย
มีที่เป่าด้วย
ไปไปดูห้องใหญ่ไปดูห้องใหญ่กัน เรานอนห้องไหน ห้องโน้นค่ะ ไป ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ว้าว <laughs> เยอะมาก มีหมด ว้าว นี่ก็คือห้องใหญ่ ห้องนี้จะติดกับทางเข้า ใช่ น้องนอนดิ กระโดดลงมาเลย โอ้ยหนีไฟ วับวับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องใหญ่นะครับ แล้วก็ ติดทางเข้า อ๋อ มีห้องใหญ่ มีตู้เสื้อผ้า มีครบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องห้อง มีห้องใหญ่กว่านี้ด้วย เอาไปมิโซไป ไปเลย อันนั้นห้องห้องแม่บ้าน ห้องแม่บ้าน
เอาไปป่ะ
ใช่ ห้องเก็บของ ไป
อุ้ยหลายอันเลย ว้าว
อันนี้เป็นห้อง
จากุชิ
นี่เป็นห้องน้ำไม่ใช่ห้องนอน นี่ห้องน้ำ
ชี่
นี่มีอ่างจากุซี่ นี่ส่วนอาบน้ำ นี่
ไปบอกไม่ติดครับ
กระจกเป็นแบบ เดี๋ยวไปดูห้องนอนก่อน ชวบ ว้าว ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเรานอนห้องนี้ก็ได้ นี่จะมีห้องน้ำในตัว ว้าว นี่ ห้องน้ำก็จะเป็นโซนอาบน้ำ แล้วก็ นี่เลย
ป้าไม่เข้า
กระจกเขามัน มีเปิดไฟด้วยนะ แป๊บ แป๊บ อ่า อันนี้อะไร <laughs> อ๋อ นี่นี่นี่เวลานะ นี่ เปิดไฟปิดไฟปั๊บปั๊บ นี
ให้เวลาจะปิด่ไฟตอนมืดก็ปิดได้ตอนเช้าปิดไม่ได้
โอเค ห้องน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดู
นี่รถเราเอง
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำในตัวไหม
อันนี้ไม่มีห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องส่วนรวม ตรงนี้อาจจะให้ลูกอาบจากุซซี่ตรงนี้
โอ้
โอ้ ห้องนี้ก็ติดสระติดสระ นี่ติดสระ เดี๋ยวเด็กเล่นน้ำเดี๋ยวมารีวิวทีนึง ไป เฮ้ย มาแล้ว
ป้าหนูดำน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
ตกอันดับเอ
โอ้ โอ้ เฮ้ยหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย คอยขึ้นชิงช้าเลย
ไม่ไหว ไหวแล้วพี่เย็น
โยกเยกโยกเยก โยก เยก โยก น้องไปขึ้นชิงช้าเร็ว ไปแล้วไปแล้วชิงช้าจะหมุนแล้ว เราจะหมุนชิงช้าแล้วนะทุกคน นั่งอยู่ในความสงบนะทุกคน safety ตัวเองให้ดีๆ จับให้แน่นๆ โอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไป โอ้ยจุย เอาผู้โดยสารตก ไปแล้ว แหมน้องรบไป ตูม เดี๋ยวจะไปเปิด เดี๋ยวป้าจะไปเปิดน้ำพุ มันเปิดยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ดูวิธีการเปิดกัน Music ถ้าไปตรงนู้นนะครับต้องใส่ชูชีพนะครับสระผู้ใหญ่ ไม่งั้นลงสไลเดอร์ไม่ได้ลงได้เฉพาะสไลเดอร์พี่หมา โอเคไหมครับ ระวังลื่นนะ อุ้ยระวังระวังหัวโป๊ก มินโซขึ้นมินโซเล่นสไลเดอร์หมาให้ดูหน่อย หนึ่งสองโอม วู้ว้าว Music สไลเดอร์หมาให้ดูหน่อยแล้ว หนึ่งสองวู้ มีน้ำพุด้วยสไลเดอร์หมาเรา เดี๋ยวเราจะไปเปิด น้ำพุ ได้เลยถ้ามีชูชีพไปได้ ต้องระวังด้วยนะคะ โอ้ โอ้สไลเดอร์ใหญ่ ว้าว <laughs> สนุกมากเลยเหรอคะ ลึกไหมคะ พี่ Music มาบ้างเร็ว พี่ Music มาบ้างเร็ว One, two, three. ว้าวตูม One, two, three. Let's go. ว้าวโอ้ย
เอาผมดูยังได้ผมเปียกอ่ะ
จัดไป มามาให้ป๊าป๊าโอเคค่ะ
ยายเออไม่ด้วยเหรอ
โซกระโดดเลย มิโซกระโดดเลย หนึ่งสอง โฮโช เฮ้ยเห็นแต่ฟัน เอาเตะ หมวกมินโซเจอแล้ว ครับ <laughs> เป็ดไหวไหม เป็ดไหวไหมเป็ด เป็ดไหวเปล่า มินโซขึ้นด้วยเหรอ กระโดดเลย ลุงโซ โซขึ้นสไลเดอร์ไหม ลุงโซขึ้นสไลเดอร์ไหม ตู้
แล้วมึงไปขนของ คือหน้าขาวเกลือเลยป้าป้าดูหนู เอาอะไรแม่ กดอะไรมา
โซเลย <laughs>
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ